คลิปนี้นะคะเราจะมาพูดถึงนะคะ LUMA เอ ไอ นั่นเองนะคะ ก็เป็นกระแสมากๆนะคะ คือเราสามารถ gen วิดีโอนะคะ แล้วออกมานะคะได้ผลลัพธ์ที่แบบว้าวมากๆนะคะ ตอนนี้คือให้อันดับหนึ่งเลยเนาะ
ใช่
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เราจะมาพูดถึงนะคะ LUMA เอ ไอ นั่นเองนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเครื่องมือนี้นะคะเป็นกระแสมากๆนะคะ คือเราสามารถ gen นะคะวิดีโอนะคะ ผ่านทางข้อความนะคะ หรือผ่านทางรูปภาพนะคะ แล้วออกมานะคะได้ผลลัพธ์ที่แบบว้าวมากๆนะคะ ตอนนี้ให้อันดับหนึ่งเลยสำหรับเครื่องมือนี้นะคะ ก็คือสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ Luma Labs นะคะ .ai นั่นเองนะคะ เดี๋ยวหนึ่งมาเกริ่นกันก่อนนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆนะคะ บางคนอาจจะเคยได้ยินนะคะคำว่า Luma Labs มาแล้วนั่นเองนะคะ ซึ่ง Luma นะคะ จริงๆเขาอยู่ในวงการนะคะการทำวิดีโอโดย เอ ไอ นะคะ มาสักพักแล้วจริงๆตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วนะคะ แต่ณตอนนั้นนะคะที่เขาออกมานะคะ เขาเป็นเน้นการสร้างนะคะฉากนะคะฉาก ทรี ดี นะคะ โดยที่ใช้มือถือของเรานะคะ ถ่ายนะคะผ่านแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อ Luma นั่นเองนะคะ ก็จะมีการถ่ายแบบของจริงนะคะ ถ่ายถ่ายจากกล้องมือถือเราจริงๆนะคะ ผ่านแอปนะคะ แล้วก็นำไปสร้างเป็นฉาก ทรี ดี นั่นเองนะคะ จริงๆทางเรานะคะก็เคยทำ tutorial นะคะที่เกี่ยวกับ LUMA เอ ไอ นี้ไว้นะคะ เป็นไงเพื่อนๆก็ลองติดตาม ถ้าอยากรู้ก็ลองติดตามไปหาดูกันได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งเนาะของ Luma นะคะที่เรียกว่า Genie นะคะ Genie คือการที่เราสามารถนะคะพิมพ์ prompt นะคะ แล้วเขานะคะก็จะ gen นะคะ ทรี ดี โมเดลออกมานั่นเองนะคะ อันนี้คือเกริ่นคร่าวๆเกี่ยวกับ Luma Labs นั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งพวกนี้นะคะมันปล่อยมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ แล้วก็ข่าวเรื่องเกี่ยวกับ Luma เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเงียบหายไปเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็มาเปิดตัวแบบดังปังมากปังปุริเย่สุดๆเลยค่ะกับการที่เป็นแพลตฟอร์มนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ ไอ นะคะที่ทำให้เราสามารถ gen วิดีโอนะคะได้ออกมาตอนนี้หนึ่งให้เลยที่หนึ่งอันดับหนึ่งดีที่สุดเนาะเขาเปิดตัวมาในลักษณะที่ใช้คำว่า Dream Machine นั่นเองนะคะ
อา
โอเค ซึ่งแค่ชื่อก็ว้าวแล้วเนาะสำหรับ Dream Machine นี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันเอาจริงๆคืออยากให้เพื่อนๆลองไปใช้นะ เดี๋ยวลองดู insert ที่เราขึ้นกันก็ได้ว่ามันค่อนข้างที่จะสมจริงมากๆนะคะ ไม่มีการเบี้ยวของหน้าโครงสร้างของตัวละครที่เป็นลักษณะที่เป็นคนเนาะ แล้วก็การเคลื่อนกล้องนะคะ การทำอะไรที่มันดูแบบมันเคลื่อนได้เร็ว มันวูบวาบอะไรอย่างเงี้ย มันเออมัน
สมูท ด้วย
smooth มันวูบวาบ
ใช่
มันแบบเราไม่เคยเห็นอันนี้กับในเครื่องมือแพลตฟอร์มอื่นดีกว่า เราก็เลยตื่นเต้นนั่นเองนะคะ ซึ่ง สำหรับการที่เรา gen ออกมานะคะหนึ่งคลิปนะคะ ก็คือพูดง่ายๆคือหนึ่ง prompt นั่นเองนะคะ เราจะได้ความยาวประมาณ ห้า วินาที ซึ่งออกมาก็ยาวกว่าคนอื่นแล้วด้วยเนาะโอเค
ใช่
ก็ Luma นะคะ เพิ่งเปิดตัวนะคะ Dream Machine นะคะ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะสำหรับวันที่เราอัดคลิปอยู่นี้นะคะ ทาง Dream Machine นะคะ ก็ยังเปิดให้ใช้งานฟรีนะคะ แล้วก็จริงๆก็เพิ่งอัปเดตเลยสดๆร้อนๆนะคะ ก็คือเขาสามารถกด extend นะคะ ความยาววิดีโอออกไปได้นะคะ ซึ่งก็ออกมาว้าว ว้าวอีกแล้วค่ะ มีแต่เรื่องว้าวๆเกี่ยวกับ Dream Machine นั่นเองนะคะ ขออธิบายเพิ่มเติมนะคะสำหรับ Dream Machine นะคะ จริงๆมันสามารถพิมพ์ prompt ได้เลย โดยที่ไม่ต้องแนบรูปก็ได้นะคะ พูดง่ายๆคือ text to video นั่นเองนะคะ แต่ว่าเอาจริงๆจากการใช้งานนะคะ มันยังไม่ได้สวยเนาะ การพิมพ์เข้าไปเลยอะไรเงี้ย แบบโมเดลหรือการสร้างออกมา มันไม่ได้สวยเท่ากับการที่เราโยนภาพเข้าไปแล้วใส่ prompt เพิ่มเติมนะคะ การที่เรามีภาพที่สวยนะคะ มันเป็นพื้นฐานของการที่เราเอามาทำต่อเป็นวิดีโอนั่นเองนะคะ ซึ่งคลิปที่เรา insert ในวันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่เราสร้างภาพจาก Midjourney ก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยมาใช้ Dream Machine ในการทำเป็นวิดีโอต่อค่ะ ซึ่ง Midjourney นะคะ เป็นแพลตฟอร์ม เอ ไอ นะคะ ที่เอาไว้สร้างนะคะ Text to Image คือการพิมพ์ prompt นะคะ ก็ก็ได้ภาพออกมานั่นเองนะคะ หากเพื่อนๆนะคะ อยากจะเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับการใช้งาน Midjourney นะคะ ทางเรานะคะ ก็มีคอร์สนะคะ ที่สำหรับสอนนะคะ การใช้งาน Midjourney นะคะ ซึ่งจะเป็นการใช้งานนะคะ ที่ปูพื้นฐานนะคะ ระดับต้นเลยนะคะ ไปจนถึงการที่ใช้งานระดับ Advanced นั่นเองนะคะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถคลิกที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ก็ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมรูปภาพสำหรับที่จะนำไปเจนวิดีโอนะคะอ่าพอเพื่อนๆเตรียมกันเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
ก็คือให้เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ luma labs dot a i นะคะ ซึ่งพอเพื่อนๆกดเข้าไปนะคะ ก็คือให้เพื่อนๆสังเกตมุมขวาบนนะคะ จะมีปุ่มที่ชื่อว่า try now นะคะ พอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้ทำการ sign up นะคะ หรือว่าลงทะเบียนบัญชีนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆก็สามารถล็อกอินอีเมลนะคะ ตามที่เพื่อนๆมีได้เลยค่ะ
โอเค อันนี้พอเปิดมานะคะใน Luma นะคะ มันก็จะไม่ได้มีเครื่องมืออะไรขึ้นมานะคะ มีแค่กล่องพิมพ์เทคข้อความนั่นเองนะคะ หากเพื่อนๆนะคะ เคยเจนคลิปนะคะ จาก ไม่ว่าจะเป็น Runway นะคะ หรือว่าจะเป็น PixVerse นะคะ หรือว่าจะเป็นตัว Pika Lab นะคะ มันจะมี Camera Control ให้เห็นเลยว่าเราต้องการที่จะปรับให้กล้องนะคะ แพนนะคะ ซ้ายขวาขึ้นลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นการแบบ rotate อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นอ่ะเขามีให้คลิกชัดเจนนะคะ
ใช่
แต่สำหรับตัว Luma นะคะ ก็คือ Dream Machine นี้นะคะ มันไม่มี Camera Direction แบบนั้นนะคะ เพื่อนๆต้อง prompt ลงไปนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าจากการที่ใช้งานเนี่ย บางที prompt ลงไปมันไม่ได้เป็นตามนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ มันก็มีทั้งแบบคลิปที่ได้และก็คลิปที่ไม่ได้นั่นเองนะคะ โดยที่เพื่อนๆก็สามารถใส่ Camera Movement ไปได้เลย เช่น Zoom in นะคะ ถ้าสมมุติว่ามันซูมเร็วก็อาจจะใส่คำ keyword เพิ่มไปว่า slowly นะคะ ประมาณนี้
ถ้าเพื่อนๆสังเกตไอคอนที่อยู่ข้างๆนะคะ เป็นรูปภาพนะคะอ่ะทีนี้ให้เพื่อนๆกดไปที่ไอคอนนั้นนะคะ เพื่อทำการ import รูปภาพนะคะ ที่เราต้องการจะ gen วิดีโอนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยใส่ prompt นะคะ หรือว่าคำอธิบายนะคะ ว่าเราอยากให้ตัวรูปภาพนี้มีการเคลื่อนไหว movement อะไรบ้างนะคะ รวมไปถึงการใส่มุมกล้องด้วยค่ะจากนั้นนะคะก็คือให้เพื่อนๆนะคะ กดไปที่เครื่องหมายที่ชี้ขึ้นนะคะ ก็จะเป็นการที่กด generate นั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะพอได้ผลลัพธ์ของตัววิดีโอนะคะ มันก็จะมีสองเครื่องมือที่อยู่ด้านล่างของตัวคลิปวิดีโอที่เราได้นะคะ เครื่องมือแรกเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือของ Extend นะคะ ก็อย่างที่พี่หนึ่งได้บอกไปนะคะว่า Extend เนี่ยมีหน้าที่ในการที่กดเพื่อเพิ่มความยาวของวิดีโอที่เราเจนไว้นะคะ และเครื่องมือถัดไปนะคะที่อยู่ข้างๆ Extend นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของปุ่มดาวน์โหลดวิดีโอนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่กดตรงนี้นะคะ สามารถไปกดได้อีกที่หนึ่งก็คือให้คลิกที่คลิปวิดีโอที่เราเจนไว้นะคะ ทีนี้คลิกขวานะคะ แล้วก็กดไปที่ Save Video ค่ะ ซึ่งนามสกุลไฟล์ที่ได้ออกมานะคะ ก็จะเป็นนามสกุล เอ็ม พี โฟร์ ค่ะ
โอเค อันนี้คือเป็นตัวอย่างนะคะที่เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ว่าการที่พิมพ์ prompt แตกต่างกันนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันนั่นเองนะคะ โดยภาพนี้นะคะเรา gen มาจาก Midjourney นั่นเองนะคะ คลิปฝั่งขวานะคะ เรานะคะพิมพ์ prompt ง่ายๆนะคะว่าผู้หญิงอะค่ะกำลังยิ้มให้กล้องนะคะ ซึ่งคลิปออกมาค่ะ ผู้หญิงเขายิ้มให้กล้องจริงๆนะคะ แล้วก็หน้าไม่บิดเบี้ยวอะไรเลยนะคะ ซึ่งอันนี้มันเป็นอะไรที่เราตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราอยู่กับตัวแพลตฟอร์มอื่นๆมาเนาะ ซึ่งการ gen คนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ลำบากมากสมัยก่อน ไม่ใช่สมัยก่อนไม่นานมานี้ <laughs> สมัยนี้
ใช่ค่ะสมัยนี้ <laughs>
แต่ไม่นานมานี้ คือมันจะมีความบิดเบี้ยว ต้องมานั่งลุ้นว่ามันจะเบี้ยว anatomy มันจะเบี้ยวหรื่อเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช
แต่อย่างที่บอกค่ะว่าตัว Luma ทำออกมาได้ดีมากนะคะ
ซึ่งจริงๆภาพนี้ก็คือมันเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้ยิ้มอยู่ด้วยใช่
ไม่ได้ยิ้มใช่ เป็นผู้หญิงหน้านิ่งๆ โพสแบบจิกๆ ให้กับกล้องนั่นเองนะคะ คือด้วยความที่คลิปนี้เราจะ present รองเท้าเนาะ อยากทำ
อ่า
ทำคลิปเกี่ยวกับการโฆษณารองเท้านั่นเองนะคะ หนึ่งก็ใส่ prompt เข้าไปนะคะว่าอยากให้กล้องเนี่ย zoom out ออกมานะคะ แล้วก็ใช้ lower angle นะคะ แล้วก็อยากให้ผู้หญิงอะโพสนะคะในลักษณะที่ present รองเท้า sneaker นั่นเองนะคะ ถามว่ามันทำออกมายังไงคะ มันทำออกมาได้ดีมากนะคะ กล้องค่อยๆไหลออกมานะคะ แล้วก็มาที่รองเท้านะคะ แต่ด้วยความที่ภาพเนี้ยที่ใส่เข้าไปตอนแรกอะรองเท้ามันเป็นลักษณะแค่ไม่เห็นเต็มทั้งคู่
อ่า
อ่า เห็นมาแวบๆ เขาก็เลยทำการต่อเป็นรองเท้าออกมาให้นะคะ ซึ่งก็ต่อออกมาแบบบิดเบี้ยวนิดนึง แต่นับว่าเขาเข้าใจว่าเราต้องการที่จะให้ตัวคลิปเนี้ยผู้หญิงคนเนี้ย present sneaker นั่นเองนะคะประมาณนี้คือในในฟังก์ชันเขายังเข้าใจในสิ่งที่เราเขียน
อ่า
prompt ลงไปอยู่ มาดูที่รูปถัดไปนะคะ ก็คืออันนี้สองคลิปที่ทำออกมานะคะ อันนี้คือมีความฮามากค่ะ รูปนี้นะคะ รูปสวยๆอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เรา gen ผ่าน Midjourney นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากเรียนรู้นะคะ พื้นฐานนะคะ รวมถึงการใช้งานถึงขั้น advance นะคะ ก็อย่าลืมมาสมัครเรียนกันนะคะ สามารถคลิกดูรายละเอียดที่ใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ โอเค ซึ่งอันนี้นะคะ เราเห็นและชัดเจนเลยนะคะว่าหนึ่งใส่ไปว่า กล้องต่ำนะคะ คือ low angle shot นั่นเองนะคะ แล้วก็เขียนไปว่าผู้ชายเนี่ยกำลังปั่นจักรยานนะคะ ซึ่งสิ่งที่เขาทำออกมาให้นะคะ ไม่ผิดเขานะคะ เพราะว่าผู้ชายก็ปั่นจักรยานจริงๆอะไรเงี้ย เออ แต่ว่ามันมีความแปลกที่ว่ารองเท้ามันยังอยู่ที่เดิม แล้วก็มีขางอขึ้นมานั่นเองนะคะ ทีนี้ก็มาทำการคิดแล้วว่า เอ๊ะ เราต้องการให้ได้ช็อตที่โชว์รองเท้า เราจะพิมพ์ว่าอะไรดีนะคะ ก็เราก็เลยลองพิมพ์นะคะว่าแบบให้นะคะ อีกคลิปหนึ่งนั่นเองนะคะ พิมพ์ไปว่านะคะ ต้องการให้โฟกัสนะคะ แบบช็อตสวยๆ ที่รองเท้า sneaker นั่นเองนะคะ ซึ่งผลลัพธ์นะคะออกมาดีมากค่ะ ตรงตามแบบที่เราอยากได้นะคะ ก็คือ
อ่า
มันอาจจะต้องมีการ adapt เปลี่ยนแปลงเนาะ ด้วยความที่มันไม่มี camera control ออกมาให้เรากดปุ่มอะไรเงี้ย การ prompt อาจจะช่วยได้ค่ะ ซึ่งการพิมพ์นะคะ ทั้งสองคลิปนี้เราพิมพ์ลักษณะที่แบบพิมพ์สั้นๆนะคะ พิมพ์แบบง่ายๆสั้นๆ เข้าใจง่ายนะคะ แต่ว่าบนพื้นฐานของรูปที่มันสวยอยู่แล้วนะคะ ก็มันก็เลยออกมาแบบคลิปออกมายิ่งสวยนั่นเองค่ะ
ใช่
มาดูที่ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างนี้นะคะหนึ่งอ่ะใส่ prompt นะคะว่าอยากให้ผู้หญิงเนี่ยยิ้มให้กับกล้องนะคะ แล้วก็อยากให้กล้องเนี่ยค่อยๆเคลื่อนมานะคะ smooth นะคะแบบไปกับแบบ มุมของผู้หญิงนั่นเองนะคะ สิ่งที่ได้มานะคะมันว้าวมากๆค่ะ ตัวผู้หญิงคนนี้นะคะ มองกล้องตามกล้องตลอดเวลานั่นเองนะคะแต่ถามว่าเขายิ้มให้ไหมเขาก็ไม่ได้ยิ้มให้แต่เขาก็อาจจะดูเข้าข้างตัวเองเขาก็ไม่ได้ทำหน้าบึ้งนะอะไรเงี้ยแต่ว่า เป็นช็อตที่สวยมากดีกว่าเอาแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะจริงๆ ถ้าถ้าดูความที่ error นะมันก็จะมี error ที่เขาแบบต่อแก้วกาแฟให้เราออกมาเป็นแก้วกาแฟสีขาว
อ่า
มันไม่สวยแต่ว่ามันมีการ adapt scene เพิ่มเข้ามาใช่มีความคิดขึ้นมา
ครีเอทีฟอืม
แล้วก็จบมันก็มีคนแขนคนอีกคนนึงโผล่เข้ามาด้วยประมาณนี้นั่นเองค่ะ มาที่ตัวอย่างสุดท้ายนะคะก็คือคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่แบบเป็นไฮไลท์เลยที่รู้สึกว่าการ gen วิดีโออันนี้ออกมาได้แบบ perfect มากนะคะ เหมือนเดิมบนพื้นฐานภาพที่สวย <laughs> นั่นเองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะหนึ่งใส่ไปไว้นะคะ ด้วย prompt ที่ว่านะคะก็คือ Camera Zoom In นะคะ แต่ว่าหนึ่งใส่ว่าเป็น Dutch Angle นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้นะคะ มันก็คง ไม่เข้าใจ
อาจจะแค่ basic zoom in zoom out
เอ ออะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็เลยยังเป็น
อ่ะ
zoom in ก็ยังใช้คำว่า zoom in อยู่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมหนึ่งใช้คำว่าแบบให้มันโฟกัสที่ sneaker นั่นเองนะคะ ก็คือมันก็เอาจริงมันเป็นช็อตที่หนึ่งรู้สึกว่ามันเป็นช็อตแบบเหมือนงานวิดีโอโฆษณาที่เราถ่ายกันจริงๆเลยนะ ก็มีการแซวว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าแบบตัว Dream Machine นี่ใช้
ดีพี คนไหน
ดี โอ พี ดี พี คนไหนอะไรเงี้ย เพราะแบบมุมกล้องแบบฟิ้วฟ้าวมากเลยนะคะ จากการที่เราลองใช้ลองเล่นกันนั่นเองค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะที่เราได้มาแชร์เทคนิคการทดลองใช้ luma labs dot เอ ไอ นะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะไปลองเจนวิดีโอนะคะแล้วได้ผลลัพธ์มายังไงนะคะ อย่าลืมมารีวิวให้พวกเราดูด้วยนะคะ
หากเพื่อนๆนะคะชอบคลิปเรื่องราวเกี่ยวกับ เอ ไอ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะสำหรับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ